ในปี สองพันยี่สิบห้า รถถัง ABRAMS ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังของกองทัพสหรัฐอเมริกา อย่างสมบูรณ์แบบรุ่นล่าสุดของรถถังนี้ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาอย่างลึกซึ้ง ทั้งในด้านอำนาจการยิงการป้องกันและความคล่องตัวทำให้ ABRAMS กลับมาเป็นหนึ่งในรถถังหลักที่น่าเกรงขามที่สุดในโลกอีกครั้ง ด้วยประสบการณ์การใช้งานมายาวนานตั้งแต่ยุคสงครามเย็น รถถัง เอ็ม หนึ่ง ABRAMS ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในสนามรบหลากหลายแห่งทั่วโลกและในปี สองพันยี่สิบห้า รถถังรุ่นใหม่นี้ได้แสดงศักยภาพอันทรงพลังด้วยการติดตั้งเทคโนโลยีล้ำสมัย ที่ไม่เพียงแต่ยกระดับประสิทธิภาพของตัวรถ แต่ยังยกระดับศักยภาพของกองทัพสหรัฐอเมริกา โดยรวมด้วย เอ็ม หนึ่ง Abrams รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งบางครั้งถูกเรียกว่า เอ็ม หนึ่ง เอ สอง ซี พี วี สี่ ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านเซ็นเซอร์ระบบควบคุมการยิงและระบบป้องกันตัวรถสิ่งที่น่าสนใจคือการใช้ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เพื่อวิเคราะห์ภัยคุกคามและช่วยผู้บังคับการตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบกล้องความละเอียดสูงแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถมองเห็นรอบตัวรถได้อย่างชัดเจน แม้ในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิทหรือมีควันหนาทึบ ระบบป้องกันของ ABRAMS ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นได้พัฒนาออย่างก้าวกระโดดด้วยการติดตั้งเกราะแบบ Modular Advanced Armor System ที่สามารถป้องกันทั้งการโจมตีด้วยกระสุนเจาะเกราะและหัวรบแรงระเบิดสูง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเชิงรุกแบบ Active Protection System เอ พี เอส รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับและทำลายกระสุนต่อต้านรถถังก่อนที่มันจะโดนตัวรถได้ เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของลูกเรืออย่างมหาศาล ในส่วนของระบบขับเคลื่อน ABRAMS ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์กังหันแก๊ส Honeywell เอ จี ที หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งผ่านการปรับแต่งให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและใช้เชื้อเพลิงได้ประหยัดมากขึ้น พร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบใหม่ที่ช่วยให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวลและเร็วขึ้นในทุกสภาพภูมิประเทศ ความเร็วสูงสุดที่รถสามารถทำได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระ อาวุธหลักของ ABRAMS ยังคงเป็นปืนใหญ่เรียบลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เอ็ม สองร้อยห้าสิบหก ที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิด ทั้งแบบเจาะเกราะพลังสูงฮีทและกระสุนแบบโปรแกรมระเบิดกลางอากาศ นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานกระสุนแบบ Smart Ammunition ที่มีระบบนำวิถีในตัวทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่ซ่อนอยู่หลังที่กำบังได้อย่างแม่นยำ รวมถึงระบบเล็งเป้าแบบอัตโนมัติที่ทำงานร่วมกับ เอ ไอ ที่ทำให้ลูกเรือไม่จำเป็นต้องเล็งเองในสถานการณ์วิกฤต ระบบควบคุมการยิงของ ABRAMS ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เทคโนโลยีแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ซึ่งสามารถคำนวณระยะเป้าหมายทิศทางลมความเร็วของรถเป้าหมายและข้อมูลอื่นๆในเวลาไม่กี่วินาทีทำให้สามารถยิงได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง พร้อมกับระบบเลเซอร์ rangefinder ที่แม่นยำในระดับเซนติเมตร และระบบตรวจจับความร้อนที่ทำให้สามารถมองเห็นเป้าหมายได้แม้ในเวลากลางคืนหรือในสภาพหมอกหนา อีกหนึ่งจุดเด่นของ ABRAMS รุ่นใหม่ คือความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี โดยรถถังสามารถรับข้อมูลจากโดรนในสนามรบแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถวางแผนการเคลื่อนที่ หลีกเลี่ยงภัยคุกคามและเลือกเป้าหมายได้อย่างชาญฉลาด นอกจากนี้ ABRAMS ยังสามารถแชร์ข้อมูลกับยานเกราะและระบบอาวุธอื่นๆ ในกองกำลังได้ผ่านระบบเครือข่ายดิจิทัลขั้นสูง ด้านในตัวรถ ABRAMS ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกเรือ ทั้งในเรื่องของระบบปรับอากาศเก้าอี้ที่ออกแบบตามหลักสรีระและระบบควบคุมภายในที่เป็นหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ ลูกเรือทั้ง สาม คนได้แก่ผู้บังคับการพลปืนและพลขับต่างมีหน้าจอควบคุมและแสดงผลแบบทัชสกรีนที่สามารถสลับหน้าที่การควบคุมในกรณีฉุกเฉินได้ ในภารกิจจริงรถถัง ABRAMS ปี สองพันยี่สิบห้า ได้พิสูจน์ความสามารถในสนามรบจำลองและในปฏิบัติการจริงหลายแห่ง เช่นในการซ้อมรบในยุโรปตะวันออกและการทดสอบในสภาพทะเลทรายตะวันออกกลาง โดยพบว่ารถถังรุ่นนี้สามารถทนทานต่อสภาพแวดล้อมสุดโหด และสามารถทำภารกิจโจมตีและป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง การบำรุงรักษาของ ABRAMS ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ด้วยระบบตรวจสอบตัวเองแบบอัตโนมัติ ที่จะรายงานปัญหาเกี่ยวกับชิ้นส่วนภายในทันที พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขเบื้องต้นให้กับลูกเรือและช่างเทคนิค ทำให้สามารถลดเวลาหยุดซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมรบของรถถังในทุกสถานการณ์ รถถัง ABRAMS รุ่นใหม่นี้ยังมีระบบสื่อสารภายในและภายนอกที่ทันสมัย สามารถติดต่อกับหน่วยบัญชาการหรือหน่วยรบอื่นๆได้โดยไม่ดีเลย์พร้อมการเข้ารหัสข้อมูลที่ปลอดภัยจากการดักฟังหรือการแทรกแซงทางไซเบอร์ ทำให้เหมาะกับสงครามยุคใหม่ที่เน้นการรบแบบเครือข่ายและสงครามไซเบอร์ ราคาของรถถัง ABRAMS ปี สองพันยี่สิบห้า ต่อคันอาจสูงถึง สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถือว่าคุ้มค่ากับเทคโนโลยีและความสามารถที่ติดตั้งมาอย่างครบครัน หลายประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาก็ให้ความสนใจในการจัดซื้อรถถังรุ่นนี้ เพื่อนำไปใช้ในการป้องกันประเทศและเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพ เช่นโปแลนด์โรมาเนียและออสเตรเลีย ความสำเร็จของ ABRAMS ไม่ได้อยู่ที่ตัวรถเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากระบบสนับสนุนทั้งด้านการฝึกอบรมลูกเรือ ระบบซ่อมบำรุงการจัดหาชิ้นส่วนและความพร้อมในการอัปเกรดตามสถานการณ์ในอนาคต นั่นทำให้ ABRAMS เป็นมากกว่ารถถังธรรมดาแต่มันคือระบบอาวุธแบบบูรณาการที่สมบูรณ์แบบ ในโลกที่สงครามเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทั้งในแง่เทคโนโลยีและกลยุทธ์รถถัง ABRAMS ปี สองพันยี่สิบห้า จึงถือเป็นต้นแบบของรถถังยุคหน้า ที่ไม่เพียงแต่มีอำนาจการทำลายล้างสูง แต่ยังมีความฉลาดยืดหยุ่น และสามารถปรับตัวเข้ากับสนามรบยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการรวมกันระหว่างพละกำลังแบบดั้งเดิมกับเทคโนโลยีทันสมัย ที่พร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในอนาคต ABRAMS อาจยังคงได้รับการอัปเกรดเพิ่มเติม ทั้งในด้านพลังงานที่อาจเปลี่ยนไปใช้ระบบไฮบริดหรือพลังงานสะอาด การติดตั้งเลเซอร์เป็นอาวุธรอง หรือแม้กระทั่งการควบคุมแบบไร้คนขับ แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด สิ่งหนึ่งที่ยังคงไม่เปลี่ยนคือบทบาทของ ABRAMS ในฐานะเสาหลักของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา และสัญลักษณ์แห่งพลังที่ศัตรูต้องเกรงกลัว หากคุณเป็นคนที่สนใจด้านยุทธศาสตร์การทหาร เทคโนโลยีอาวุธ หรือเพียงแค่ชื่นชอบในยานเกราะที่ทรงพลัง รถถัง ABRAMS ปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในผลงานวิศวกรรมที่ควรค่าแก่การศึกษาและชื่นชมอย่างยิ่ง